ขอให้จิตยานทั้งหลายในทุกหมู่ทุกเหล่าทุกชั้นทุกภูมิภาคทิ์ภักหยาบทั้งหมดนั้งสิ้น,นตั้งแต่โอเวจีมหานรกจนถึงพรหมโลกรวมถึงเขตแดนการใช้กรรมในทุกๆเขตแดนน้อมใจขอขมากรรมโดยพร้อมเพียงกันนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะพะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะวะโตอรหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะพุทธ ah ังสราหนังขจฉามิธรรมังสระนังขจฉามิสังขังสระนังขจฉามิทุติยัมปิพุทธังสราหนังขจฉามิทุติยัมปิธรรมังสระนังขจฉามิทุติยัมปิสังขังสระนังขจฉามิ ตาติยัมปิพุทธังสราณังคชามิตาติยัมปิธรรมังสราณังคชามิตาติยัมปิสังขังสราณังคชามิขอนอ้นอมน้อมองค์มหาบรมีทุกพระองค์ทรงเป็นประธานหมู่เหล่าข้าพเจ้าทั้งหลายทั้งภาคทิพย์และภาคยาขอมอบกายถวายชีวิต แด่คุณพระรัตนไตรัยแด่พระศารรมและการโปรดสัตว์ตามองค์มหาบรมีและขอประกาศสละประกาศถอนคำบนบานสารกล่าวทั้งหลายคำมริฐานขออ้อนวอนขอร้องขอการติดสินบนต่อคุณพระรัตนไตรัยองคุณเบื้องสูง องค์มหาบารมีองค์รุมหาครุทั้งหลายต่อเทพเทวาทั้งหลายจิตยานภาคทิพทั้งหลายการสัญญาว่าจะให้จะถวายในสิ่งต่างๆแลกเปลี่ยนเพื่อให้ได้มาตามเงื่อนไขที่ตนต้องการขอประกาศสลับประกาศถอนคำอธิษฐาน คำสัญญาหรือคำสัต์สาบานคำปฏิญาณตนการรับขันการครอบครูการผูกมัดพันธนาการความพักดีความหลงศรัทธาหลงยึดติดการเฝ้าคอยการปักจิตปักใจเงื่อนไขข้อผูกมัดผูกพันทั้งหลายในการผูกมัดตน ไว้ต่อสิ่งใดสิ่งหนึ่งสถานที่ใดสถานที่หนึ่งต่อองค์มหาบารมีพระองค์ใดพระองค์หนึ่งหรือต่อผู้โปรดสัตว์องค์ุรุมหาครุทั้งหลายหรือกระทั่งกับดวงจิตอื่นๆเองก็ตามคำสัญญาการแลกเปลี่ยนให้ได้ในสิ่งที่ปรารถนากับวิญญาณ หรือชีวิตของตนในรูปแบบของสัญญาปีศาจที่เคยให้ไว้กับเหล่าซาตานเหล่าภาคเมื่อภาคมารทั้งหลายจนกลายเป็นความจำเพาะจนกลายเป็นความคับแคบในตัวเองทั้งหลายกลายาเป็นทาตกับการผูกมัดเหล่านั้นทำให้ถูกดูดบรารมีรมและพลังชีวิต ทำให้เนิ่นช้าต่อพระสาเดธรรมความสว่างสวยัยอันเป็นสากสาลไม่สามารถกว้างขวางไร้ขอบเาาขตตามองค์<า>ม,มหาบาร,รมีได้หร,รไดหรือกลายเป็นนี่เวนนี่กรรมต่อภาคส่วนที่เกี่ยวข้องในที่สุดขอประกาศสละประกาศถอนคำสาปแช่งคำขู่อาฆาตมาร้าย ความพยาบาทอาฆาตแขนการจองเวรจองกรรมทั้งหลายวรร ại, ความผูกใจเจ็บทั้งหลายความห่วงห่วงความเป็นเจ้าเข้าเจ้าของที่มีต่อดวงจิตอื่นต่อมูเหลา่ลาหรือภาคส่วนอื่นทั้งหลายที่มีต่อสรรพสิ่งสัพพธาสวพพธรรมทั้งหลายที่มีต่อสถานที่ ไม่ว่าจะอยู่ในแว่นแคว้นดินแดนใดก็ตามขอประกาศสละประกาศถอนคุณสายมนดำคาถาอาคมการลงอักขระการประทับการสะกดกดข่มด้วยพลังพิญญาพลังตบะพลังฌานต่อดวงจิตอื่นทั้งหลายต่อสถานที่ทั้งหลาย ขอประกาศสละประกาศถอนสิ่งที่ยังคงค้างคาทุกทุกขนาดจิตที่ยังคงห่วงห่วงอาลัยอาวรความรู้สึกผิดในใจที่ยังคอยเฝ้าวนเวียนเฝ้ารอคอยเฝ้าปกปักรักษาความติด,จ,ดจิตติดใจทั้งในทางที่ดีหรือร้ายก็ตามต่อสรรพสิ่ง สัพท่าสัพธรรมทั้งหลายต่อสิ่งหนึ่งสิ่งใดต่อสภาวะการสถานการณ์หรือปรากฏการอันเป็นมายาสมมุติชั่วคู่ชั่วคราวทั้งหลายต่อสถานที่ที่เคยครอบครองหรือเคยเป็นเจ้าของทั้งหมดทั้งสิ้นที่เคยมีมานับตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน ขอน้อมองค์มหาบาร,รมีทูพระองค์ทรงเป็นประธานทรงได้โปรดยกโทษอโหสิกรรมต่อกรรมทั้งหมดทั้งมวลความหลงยึดติดทั้งหลายที่ได้เคยกระทำมาแล้วและผูกมัดผูกพันมาแล้วทั้งหมดทั้งสิน้นการผิดต่อคำสัญญาคำสัตย์สาบานคำปฏิญาณตน คำบนบานสารกล่าว,าาาาวเงื่อนไขข้อผูกมัดพันธนาการทั้งหมดทั้งสิน้นต่อทุกดวงจิตทุกดวงวิญญาณต,ต่อสรรพสิง่งสรสรพธาตุสรรพธรรมทั้งหลายนับตั้งแต่อดีต,นต,ต,ดตจนถึงปัจจุบันตลอดจนถึงกรรมทั้งหมดทั้งมวลที่เคยดื้อรั้นดื้อดึง,ง,เ,ดดงเพิกเฉยเมินเฉยปฏิเสธปฏิฆะ โอหังอาหางการต่อคำเตือนคำสอนขององค์มหาบาร,รมีทั้งหลายและทุกๆกรณีกรรมที่เคยใช้บาร,รมีในทางที่ผิดในการบีดเบียนในการตั้งเอาต่อสรรพสิ่งสรรพธาตุส,สรสสรพธรรมหรือสรรพสัสตว์ทั้งหลายที่เคยกระทำมาทั้งหมดทั้งสิ้นนับตั้งแต่อดีต จนถึงปัจจุบันกอยกรรมทั้งหลายพึงเป็นอโหสิกรรมนับตั้งแต,กต่การบัดนี้เป็นต้นไปข้าพาเจ้าทั้งหลายขอย,ขอยกโทษและอโหสิกรรมและขอยกเลิกเพิกถอนคำสัตย <ขา S 1> ์สาบานคำปฏิญาณตนเงื่อนไขข้อผูกมัดผูกพันทั้งหลายที่ดวงจิตอื่น ภาคส่วนอื่น,นที่เคยให้ไว้วและผูกมัดกับพัปเจ้าทั้งหลาย,ลายจนกลายเป็นนี้เวนน่กรรมต่อการและกัน,น,กนทั้งหมดทั้งสิ้นอย่างหมดจิตหมดใจ,ดจ,ดจเพื่อไม่ให้เป็นเวรเป็นกรรมไม่ให้เป็นสิ่งปิดบังต่อความขี้คลายสว่างสวยต่อการและกันอีกต่อไปขอให้ลูกหลานวงวาน ข้าทาสบริวารลูกศิษย์สาวกาวครูครูบาอาจารย์ในสายบรา,ายบร,าบรมีรแห่งมูเหล่าข้าพเจ้าทั้งหลายที่มีมานับตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันที่ยังไม่ตรงต่อเนื้อหาพระศธรรมมูเหล่าเจ้ากรรมในเวรและมูเหล่าเจ้ากรรมในเวรของเจ้ากรรมในเวรทั้งหลาย ในทุกวงจรแห่งวิบากกรรมของทุกดวงจิตทุกดวงวิญญาณสรรสา์ทั้งหลายที่เกี่ยวข้องสัมพันธ์กันมาหรือไม่ก็ตามทั้งหมดทั้งสิ้นในทุกชั้นทุกภูมิพึ่งมีส่วนในการประกาศสลาประกาศถอนชดเชยชดใช้ขอให้มีส่วนในความขี้คลายสว่างสวย ตพระศธรราในการบวชการสละการเกื้อกูลต่อพระศาสนาต่อพระศธรราพึงมีส่วนในการโปรดสัตว์ตามองค์มหาบรมีแห่งข้าพเจ้าทั้งหลายโดยทั่วกันไปตลอดกาลนานเทินอโหสีอโหสีอโหสี อ่ะหยดน้ำหน่อยให้ทุกชีวิตจิตวิญญาณทุกโมเราชั้นภูมิเพึ่งมีส่วนในทั่วกันไปตลอดการถทง